บทที่ 277 เทคโนโลยีเท่านั้นที่เป็นกษัตริย์ นั่นคือบ้านของเกาหยง โดยปกติเขาจะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ แต่หลี่เสี่ยวปิงและสามีของเธออาศัยอยู่ที่นี่มา 2-3 เดือนที่ผ่านมากลางคืนมืดสนิทหน้าต่างนั้นมีแสงสว่างบางทีอาจจะอยู่ในห้องนอนก็ได้ ทั้งสองรีบขึ้นบันไดไปที่ประตูบ้านของเกาหยง ผลักประตูแต่ประตูไม่สามารถเปิดได้มันถูกล็อก ด็อกเตอร์ถังตบประตูด้วยฝ่ามืออย่างแรงและตะโกนบอกชายหนุ่มหญิงสาวที่อยู่ข้างใน เปิดประตูเร็ว หลังจากรออยู่ครู่หนึ่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆภายในประตูและไม่มีเสียงฝีเท้าบ่งบอกว่ามีคนมาเปิดประตูให้พวกเขา หมอถังและตู้ไห่เว่ยมองหน้ากัน ตู้ไห่เว่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแนบหูเพื่อฟังการเคลื่อนไหว เธอสัมผัสได้ว่าสถานการณ์ณสถานที่ที่แม่อยู่นั้นอาจเปลี่ยนไปและในความเงียบก็มีลมหายใจที่น่ากลัวอยู่บ้าง ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ตู้ไห่เว่ยถามหมอหนุ่มสาวสองคน จะตอบยังไงตอบไม่ได้เนื่องจากแม่ได้ยินจึงเป็นไปได้ว่าสิ่งที่แพทย์พูดณที่เกิดเหตุจะส่งผลโดยตรงต่อแม่จึงไม่กล้าพูด ตู้ไห่เว่ยและด็อกเตอร์ถังรู้เหตุผลอย่างรวดเร็ว เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาคุณพอจะเดาเหตุผลได้ไหม หมอถังถามสามีด้วยเสียงต่ำ ตู้ไห่เว่ยขมวดคิ้วดวงตาของเขาเปื้อนไปด้วยความรู้สึกหนักใจหลี่เสี่ยวปิงจะคลอดในท่าก้นและหมอทำคลอดบอกว่ามีอันตรายต่างๆและต้องมีภาวะแทรกซ้อนบางอย่างที่แพทย์กลัวมากที่สุด เมื่อพูดถึงการคลอดทางคลินิกตัวอย่างเช่นอันดับแรกแพทย์กลัวอาการห้อยยานของสายสะดือ โอกาสที่สายสะดือห้อยยานในการคลอดท่าก้นจะสูงกว่าการคลอดในกะโหลกศีรษะมาก สายสะดือเชื่อมต่อกับสะดือของทารก ตำแหน่งของทารกในครรภ์มารดาคือการงอน่องทั้งสองข้างให้แน่นเพื่อให้สายสะดืออยู่ใกล้กับแขนขาส่วนล่างของทารกแทนที่จะเป็นลำตัวส่วนบน หลังจากที่ปากมดลูกขยายใหญ่ขึ้นหากเป็นทารกในครรภ์โดยให้ศีรษะ ทารกจะปิดกั้นปากมดลูกด้วยหัวเล็กนอกจากนี้สายสะดือยังอยู่ไกลออกไปและสถานการณ์ของสายสะดือที่ตกลงไปที่ปากมดลูกก็ลดลงอย่างมาก เป็นเรื่องยากสำหรับทารกที่มีครรภ์ในครรภ์ที่จะปิดกั้นปากมดลูกด้วยบั้นท้ายหรือเท้าเล็กๆและจำเป็นต้องอาศัยมือของแพทย์เพื่อช่วยปิดกั้นบั้นท้าย มีช่องว่างระหว่างบั้นท้ายและเท้าเล็กของทารกซึ่งทำให้สายสะดือใกล้กับแขนขา และบั้นท้ายส่วนล่างของทารกง่ายต่อการใช้ประโยชน์จากสายสะดือทำให้สูติแพทย์ปวดหัวมาโดยตลอดเพราะมันยาวและสายยาวนั้นควบคุมได้ยาก หากไม่ใช่การผ่าตัดคลอดมือของแพทย์จะไม่สามารถเจาะลึกเข้าไปในมดลูกของมารดาเพื่อจับได้ มันจะลำบากมากขึ้นหากหลุดออกจากปากมดลูกเองก็เหมือนเชือกหลุดออกจากถุงดำ คุณไม่สามารถรู้สถานการณ์ของเชือกข้างในได้และไม่รู้ว่าจะจัดระเบียบและจัดการกับเชือกอย่างไร มีคนถามว่าสายสะดือเหมือนเชือกจะตัดไม่ได้หรือ สายสะดือไม่ใช่เชือกอีกต่อไปพูดให้ถูกก็คือมันเป็นเหมือนท่อส่งก๊าซที่จ่ายออกซิเจนให้กับทารกมากกว่า ก่อนที่ทารกจะออกจากร่างกายของแม่ทารกจะต้องอาศัยสายสะดือในการเชื่อมต่อการหายใจ อย่าพูดว่าการตัดสายสะดือเท่ากับตัดเส้นชีวิตของทารก ตราบใดที่สายสะดือตกลงไปที่ปากมดลูกและอยู่ภายใต้แรงกดดันสายสะดือจะลดลงปริมาณออกซิเจนจะถูกขัดขวาง และทารกขาดออกซิเจนซึ่งทางการแพทย์เรียกว่าความทุกข์ทรมานของทารกในครรภ์ ผลที่ตามมาร้ายแรงจากภาวะขาดออกซิเจนของทารกจะเสียชีวิตในครรภ์ของมารดา นี่เป็นอุบัติเหตุที่น่ากลัวที่สุดในสูติศาสตร์ในกิจวัตรทางคลินิกที่ต้องเผชิญสถานการณ์ของมารดาและทารกในครรภ์ การตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจของทารกในครรภ์จะดำเนินการทันทีและส่งการผ่าตัดคลอดไปยังห้องผ่าตัดทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่าก้นจึงสนับสนุนการผ่าตัดคลอด ควรทำอย่างไรหากไม่สามารถทำการผ่าตัดคลอดได้ในขณะนี้ทำได้เพียงหลีกเลี่ยงการบีบสายสะดือก่อน เมื่อพิจารณาว่าแพทย์หนุ่มสาวสองคนที่อยู่รอบตัวแม่ทุกตอนนี้ ไม่ใช่แพทย์ธรรมดาก็อาจจะคาดเดาได้ว่าสายสะดือมีปัญหาจึงไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่ามนับประสาอะไรกับอารมณ์ของแม่และทำให้สถานการณ์แย่ลง ตู้ไห่เว่ยยื่นโทรศัพท์ให้ภรรยาของเขาคลายไหล่ทั้งสองข้างเตรียมลงไปแล้วกระแทกประตูด้วยไหล่ข้างเดียวเมื่อเห็นว่าสามีของเธอกำลังจะพังประตูด้วยกำลังแรงหัวใจของหมอถังก็เต้นรัวทันที และเธอก็ยืนอยู่ข้างๆและจ้องมองที่ประตูเป็นไปได้ว่าสามีของเธอมีลางสังหรณ์ว่าอาการของผู้ป่วยภายในไม่ค่อยดีนัก ปัง แต่ประตูไม่ได้ถูกเปิด ตู้ไห่เว่ยลูบไหล่โดยไม่รู้ว่าเขาแก่และไม่แข็งแรงเท่าชายหนุ่ม ข้อนิ้วของหมอถังเคาะไปที่แผงประตูหากตรวจพบความหนาของประตูและพึมพำว่า ประตูของเกาหยงควรถูกเปลี่ยนหรือออกแบบใหม่ เรื่องไร้สาระหญิงตั้งครรภ์ต้องปกป้องทารกในครรภ์เป็นเวลาหลายเดือนในบ้านของเขาควรระมัดระวังและเปลี่ยนประตูเป็นประตูกันขโมยที่แข็งแรงกว่าเกาหยง เฮตู้ไห่เว่ยถอนหายใจในเวลานี้เขาใจร้อนมากจนทำได้เพียงพยายามกระแทกประตูด้วยไหล่ของเขาเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น เสียงฝีเท้ามาจากทางเดินจากนั้นก็มีเสียงบีบของรถพยาบาลชั้นล่าง ดูเหมือนว่าคนที่ฟู่ซินเอียงพูดทางโทรศัพท์จะอยู่ที่นี่ซึ่งหมายความว่าฟู่ซินเอียงเป็นหุ่นยนต์ที่ทำสิ่งต่างๆได้เร็วมากตู้ไห่เว่ยและด็อกเตอร์ถังหันหลังกลับ ลี่เฉิงหยวนกระโดดขึ้นบันไดไป3หรือ2ก้าวยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วพูดว่า คุณตู้คุณถังคุณฟู่ขอให้ผมมาที่นี่โดยบอกว่าเกิดสถานการณ์ที่นี่ ฉันไม่สามารถเข้าไปได้ หมอถังเล่าให้เขาฟัง ลี่เฉิงหยวนตกตะลึงเมื่อจู่ๆเขาก็ได้รับข่าวจากพวกเขา ไม่มีใครอยู่ข้างในหรือมีเพียงหลี่เสี่ยวปิงคนเดียวหรือ ยังมีคนอื่นอยู่ที่นั่นแต่พวกเขาอาจไม่กล้าออกจากหลี่เสี่ยวปิงและไม่สามารถมาเปิดประตูได้ ด็อกเตอร์ถังกล่าวว่า เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลี่เฉิงหยวนก็เตรียมพร้อม ให้ผมลองดู ด็อกเตอร์ถังและตู้ไห่เว่ยแยกย้ายออกไป เธอคิดว่าผู้มาใหม่คนนี้จะตีประตูด้วยไหล่ของเขาเหมือนตู้ไห่เว่ย แต่หลี่เฉิงหยวนยกขาของเขาโดยตรงกระแทกและเตะประตูด้วยเท้าของเขาเหมือนบรูซลี หมอถังตกตะลึงทันทีชายหนุ่มคนนี้ดุร้ายกว่าสามีของเธอมากและเขาไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเกาหยง หลังจากเตะเท้า 2-3 ครั้งติดต่อกันประตูก็ไม่สามารถเปิดออกได้เลยหลี่เฉิงหยวนวางขาที่เจ็บลงแล้วใช้มือแตะประตูขมวดคิ้วแล้วถามว่า นี่มันประตูอะไร คุณต้องถามคำถามนี้กับเกาหยง ด็อกเตอร์ถังกล่าว เมื่อตื่นขึ้นด้วยคำพูดของภรรยาของเขาตู้ไห่เว่ยจึงพูดว่า เกาหยงต้องมีกุญแจ หลายคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วโทรหาเกาหยงหลี่เฉิงหยวนกล่าวว่า คืนนี้มีผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินและหมอเกาก็ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลผมรู้ ศัลยแพทย์ระบบประสาทหวงจื้อเหลยที่ลงมาจากห้องผ่าตัด ได้ยินพยาบาลและแพทย์เข้าเวรรายงานทันทีว่าซ่งซูหลินไม่ได้กลับมาที่แผนกโรงพยาบาล ทำให้หวงจื้อเหลยถือโทรศัพท์มือถือด้วยมือซ้ายเท้าที่สะโพกและมือขวาและทำท่าทางเตรียมทำความสะอาด แมวตัวนี้เจ้าแมวขี้เกียจตัวใหญ่บอกว่าเขาจะกลับไปโรงพยาบาลเพื่อช่วย แต่ถึงตอนนี้ก็หายไปแล้วและตอนนี้เขาก็ไม่รับสายรุ่นพี่ บีบบีบโทรศัพท์ของซ่งซูหลินยังไม่ได้รับคำตอบ หวงจื้อเหลยโกรธมากจนอยากจะโยนโทรศัพท์ลงบนพื้นเขาโกรธและกังวลในเวลาเดียวกัน เพราะกลัวซ่งแมวขี้เกียจตัวใหญ่ไม่รับสายไม่กลับมาหรือมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางกลับโรงพยาบาล ซ่งซูหลินบิงโกผู้อาวุโสในที่สุดคุณก็เดาได้ เดินกลับไปที่ห้องทำงานของพี่เกา เกาหยงเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากหลี่เฉิงหยวนและคนอื่นๆและเขาก็ประหลาดใจ อะไรนะคุณต้องการกุญแจบ้านของผมหรือ คนพวกนี้อยากได้กุญแจบ้านเขาทำไม ครับหมอเกาหลีเสี่ยวปิงไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านพักในโรงพยาบาลของคุณหรือ ตอนนี้เราทุกคนถูกขวางไว้ที่ประตูแล้วหลี่เสี่ยวปิงกำลังจะคลอดบุตรในบ้านของคุณ อะไรนะหวงจื้อเหลยอุทาน ผู้คนรอบตัวพวกเขาต่างรู้ดีว่าทำไมหลี่เสี่ยวปิงถึงอาศัยอยู่ที่บ้านของเกาหยง เพราะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลทุกคนคิดว่าหลี่เสี่ยวปิงเป็นหญิงตั้งครรภ์พิเศษที่ต้องคลอดบุตรในโรงพยาบาล เกาหยงไม่ได้ถามรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเวลาคว้าพวงกุญแจและเสื้อโค้ทแล้ววิ่งออกไป เมื่อเห็นสิ่งนี้หวงจื้อเหลยก็วิ่งออกไปเขาพับตัวเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ได้ครึ่งทางหยิบเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมาแล้ววิ่งอย่างสิ้นหวังเพื่อตามพี่เกาที่อยู่ข้างหน้าให้ทันเขาวิ่งไปตลอดทางหวงจื้อเหลยจำได้และพูดว่า พี่ซูยังทำการผ่าตัดในห้องผ่าตัดไม่เสร็จเขาไม่รู้หรือ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าซูฮุยชางต้องไม่รู้เขาไม่ได้แจ้งให้ทราบก่อนอาจเป็นเพราะเขากลัวปฏิกิริยาลูกโซ่ พูดตามตรงแม้ว่าพวกเขาจะแจ้งซูหุยชาง ในตอนนี้แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะปล่อยให้ซูหุยชางซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเป็นการส่วนตัว ถ้าซูหุยชางรออยู่ข้างนอกอารมณ์ของเขาคงจะระเบิดมากกว่านี้ วิ่งออกจากโรงพยาบาลเกล็ดหิมะพลิ้วไหวในคืนที่มืดมิดข้างนอกหนาวและมีลมแรงทั้งสองสวมแจ็คเก็ตแล้วรีบเข้าไปในตอนกลางคืน ไม่ไกลจากประตูหลังโรงพยาบาลไฟเตือนสีแดงบนรถพยาบาลก็สว่างว่าเป็นพิเศษ หลินเฮาและหลี่ควายเอียนยืนอยู่ที่ทางเข้าบันไดและทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนวิ่งตามหลังพวกเขา พวกเขาทั้งสองเคลื่อนตัวออกไปโดยไม่รู้ตัวและพิงกำแพงเพื่อหลีกทางให้ผู้อื่น ไม่นานนักเขาก็เห็นว่าเป็นพี่เกาและพี่หวงที่วิ่งเข้ามาหลินเฮาและหลี่ควายเอียนตะโกนว่า พี่ชาย ทำไมพวกคุณถึงอยู่ที่นี่ หวงจื้อเลยถามพวกเขาอย่างไม่เป็นทางการในขณะที่เขาเดินผ่านพวกเขาไป หญิงหญิงอยู่ชั้นบนและแจ้งให้เราทราบว่าพี่สาวของเธอประสบอุบัติเหตุเราไปห้องฉุกเฉินเพื่อแจ้งให้บุคคลนั้นทราบหลี่ควายเอียนกล่าว เขาเกือบลืมไปว่าวันนี้น้องสาวของเขาอยู่ที่นี่กับหลี่เสี่ยวปิงหวงจื้อเลยคิดกับตัวเองมันคงจะดีถ้าน้องสาวอยู่ที่นี่ เกาหยงรีบวิ่งไปข้างหน้าและวิ่งไปที่ประตูบ้านของเขาเอง แสงไฟในทางเดินเผยให้เห็นกลุ่มคนเบียดเสียดอยู่ที่ประตูบ้านของเขาแต่ละคนมีตู้ยาหูฟังของแพทย์และอุปกรณ์กู้ภัย หมอเการีบหน่อยเถอะฉันรู้ว่าจะโทรหาคุณ ด็อกเตอร์ถังกล่าวเมื่อเห็นเขาปรากฏตัว เกาหยงไม่มีเวลาตอบใครเขาหยิบกุญแจบ้านออกมาแล้วรีบสอดเข้าไปในตาของกุญแจ ภรรยาของเพื่อนร่วมชั้นเก่าของเขาให้กำเนิดในบ้านของเขาหากเกิดเหตุการณ์หงดำบ้านของเขาจะกลายเป็นบ้านผีสิง คนอื่นสามารถจินตนาการถึงความโศกเศร้าอันสุดซึ้งของเขาจากการขมวดคิ้วของเขา ขณะที่เขาเสียบกุญแจและหมุนกุญแจ ในที่สุดเกาหยงก็ตระหนักว่ามีปรากฏการณ์ผิดปกติในประตูนี้และมองลงไปมีรอยเท้าที่ประตูนี้หรือไม่ ด็อกเตอร์ถังสังเกตเห็นดวงตาเล็กๆของเขาจึงรีบชี้แจงให้สามีของเขาทราบทันที สามีของฉันตีประตูด้วยไหล่เท่านั้นไม่ใช่ด้วยเท้า เขาแก่แล้วและกำลังของเขาอ่อนแอเกินกว่าจะเปิดประตูรักษาความปลอดภัยที่คุณทำขึ้นเป็นพิเศษได้ ภรรยาย้ำว่าสามีของเธอเป็นสุภาพบุรุษ ที่จริงแล้วเกาหยงไม่สนใจถึงเวลาช่วยชีวิตคนแล้วคิ้วก็ลุกเป็นไฟเหมือนรถดับเพลิงจะรีบเข้าบ้านจะดูแลยังไงล่ะว่าประตูจะพังชีวิตมนุษย์สำคัญที่สุด ลีเฉิงหยวนเห็นสิ่งที่เขาคิดจึงสารภาพและผ่อนปรน ผมขอโทษคุณหมอเกาผมไม่แข็งแรงพอที่จะเตะประตูบ้านของคุณดังนั้นผมจึงต้องโทรหาคุณเพื่อรับกุญแจ หวงจื้อเลยกลอกตาเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่ชายคนนี้พูดว่าพี่เกามีอารมณ์ดีและไม่พูดถึงคนอื่นคุณไม่รังเกียจที่จะไม่ขยับความคิดของคุณหรือ ประตูแบบนี้เตะเปิดเตะแรงเตะเข้าไปได้ยังไงยิ่งเปิดประตูยากเข้าไปอีก ประตูถูกเตะเบี้ยวเล็กน้อยหลังจากใส่กุญแจเข้าไปแล้วพบว่ามันติดอยู่ที่ไหนสักแห่งและไม่สามารถผลักประตูให้เปิดได้อย่างราบรื่น เมื่อมีคนสองสามคนใช้แรงเคาะประตูและเตะประตูก่อนหน้านี้พวกเขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก เกาหยงเห็นว่าหลายคนกำลังจะรีบขึ้นไปช่วยดันประตูเขาจึงวางมือลงและพูดอย่างใจเย็นอย่ากังวล บอกว่าไม่ต้องกังวลแต่จู่ๆก็เกิดเสียงกรีดร้องจากแม่ในห้องซึ่งกระตุ้นทุกคนให้วิตกกังวลในทันที เกิดอะไรขึ้นหลี่ควายเอียนที่ปีนบันไดคว้าเสื้อผ้าของหลินเฮาอย่างประหม่าตรงหน้าเขา หลินเฮาจ้องมองเขาและหันกลับไปมองเพื่อนขี้ขลาดหลี่เพื่อนร่วมชั้นคุณถามฉันหรือ ตอนนี้คุณไม่ได้ฝึกงานด้านสูติศาสตร์ใช่ไหม ผู้หญิงร้องไห้เมื่อคลอดบุตรหลี่ควายเอียนคนนี้รู้ว่าเป็นเพราะการหดตัวของมดลูกดูเหมือนว่าพี่สาวหลี่จะมีอาการมดลูกหดตัว กำลังจะคลอดแล้วจะไม่หดได้อย่างไร พระเจ้า หมอถังดึงคอเสื้อขึ้นแล้วเป่าลมรู้สึกว่าการหายใจของเขาแน่นโดยมีแม่อยู่ข้างในและเขาจำเป็นต้องหายใจหมอเกาทำไมไม่ให้ผมไปช่วยล่ะ ลี่เฉิงหยวนริเริ่มขอให้เปิดประตูโดยเร็วที่สุด สิ่งที่จำเป็นตอนนี้คือทักษะไม่ใช่ความแข็งแกร่งเกาหยงส่ายหัว มีใครอยู่กับหลี่เสี่ยวปิงหรือ ลี่เฉิงหยวนหันกลับมาและถามคนกลุ่มหนึ่ง ถ้าเปิดประตูไม่ได้จริงๆก็ต้องสั่งคนที่อยู่ข้างๆแม่ให้เริ่มดูว่าจะทำยังไง ด็อกเตอร์ถังกล่าวว่า เหลาตู้ของฉันเคยเป็นผู้กำกับให้ทั้งสองคน สองคนหรือ ใช่นักเรียนเก่าของผมชื่อซี่หวันหญิงและซ่งซูหลิน ปรากฏว่าซ่งแมวขี้เกียจตัวใหญ่มาล่าช้าในห้องนี้ห่วงจื้อเหลยไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี ด้วยอัจฉริยะทั้งสองคนนี้คนไข้ไม่น่าจะมีปัญหาหลี่เฉิงหยวนคิดหากคุณไม่ชอบที่ซี่หวันหญิงเป็นเพียงนักศึกษาแพทย์ในขณะนี้ อย่างน้อยซ่งซูหลินก็เป็นแพทย์ฝึกหัดและเธอจะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นในการจัดการกับเหตุฉุกเฉิน ทารกในครรภ์ยังหันก้นอยู่เกรงว่าทั้งสองคนจะอุ้มทารกไว้ไม่ได้ ตู้ไห่เว่ยกล่าว หน่วยงานด้านสูติกรรมพูดแตกต่างออกไปโดยรู้ว่าสถานการณ์ทางคลินิกบางอย่างเป็นเรื่องยากสำหรับแม้แต่อัจฉริยะที่จะรับมือ หัวใจของทุกคนที่ยืนอยู่รอบๆเต้นเร็วขึ้น เปิดออกแล้ว เกาหยงคว้าลูกบิดประตูและใช้ความแข็งแกร่งของเขา ประตูกระแทกและเปิดออกในที่สุด ทุกคนก็รุมเข้ามา เสี่ยวปิงเรามาถึงแล้ว ด็อกเตอร์ถังตะโกนเสียงดัง พวกเขาอยู่ที่ไหน เมื่อเข้าไปในบ้านทุกคนไม่เห็นร่องรอยความยุ่งเหยิงในห้องนั่งเล่นตั้งแต่แรกเห็น ราวกับว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีเมื่อคนกลุ่มหนึ่งเดินอย่างรวดเร็วไปที่ประตูห้องนอน ฮะทุกคนต่างก็อ้าปากค้าง เหลาตู้ หมอถังเรียกสามีด้วยความตื่นตระหนก สามีบอกลูกศิษย์สองคนยังไม่ได้อุ้มเด็กจริงๆตามคำแนะนำทางโทรศัพท์ก่อนหน้านี้ของตู้ไห่เว่ย ควรเป็นมือของซ่งซูหลินที่ต้องกันทารกในครรภ์กลับเข้าไปในมดลูกจนกว่าปากมดลูกของมารดาจะเปิดเต็มที่ และการเตรียมการทั้งหมดเสร็จสิ้นก่อนที่มารดาจะบังคับคลอดบุตรได้ ตอนนี้ปัญหาคือปากมดลูกเปิดเร็วเกินไปและเปิดเต็มที่ แต่ช่องคลอดไม่เป็นไปตามจังหวะและคลองสาเหตุยังไม่พร้อมสำหรับการขยายเต็มที่ทันทีที่การหดตัวของมารดาเกิดขึ้น ทารกในครรภ์จะล้มลงทันทีหมอบอกอย่าพยายามมากเกินไปแต่แม่ก็ควบคุมการหดตัวไม่ได้ หากคุณเป็นสูติแพทย์ที่มีประสบการณ์คุณจะรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องดันทารกในครรภ์กลับไปจนกว่าจะรู้สึกอะไรบางอย่างเข้าที่แล้วปล่อยให้ผู้เป็นแม่ออกแรง ซ่งซูหลินไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาเลย และเขาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นสถานการณ์พิเศษเช่นนี้เมื่อเขาฝึกวิชาสูติศาสตร์และเขาก็สะสมประสบการณ์ไม่เพียงพอ ไม่ว่าเขาจะมีความสามารถแค่ไหนความรู้สึกของแพทย์คนนี้ที่สะสมไม่เพียงพอก็ไม่มีความหมายอะไร ตัวอย่างเช่นเมื่อซี่หวันหญิงเคยช่วยพี่สาวซูในส่วนอู่เธอไม่มีประสบการณ์และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรเมื่อในที่สุดเธอก็เลือดออก มีเพียงศัลยแพทย์ระบบประสาทมืออาชีพเท่านั้นที่มาให้การสนับสนุน ซ่งซูหลินและคนอื่นๆคิดว่าปากมดลูกเปิดแล้วและแม่ก็เริ่มได้หลังจากที่ทารกในครรภ์ออกมาเล็กน้อย จู่ๆทั้งสองก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติโชคดีที่ทั้งคู่มีความสามารถและสามารถตรวจจับแนวโน้มที่ผิดปกติได้ไวกว่าแพทย์ทั่วไป ในทางคลินิกตราบใดที่ขั้นตอนหนึ่งผิดการแก้ไขก็ยุ่งยากมากชีวิตเป็นเดิมพันในด้านการแพทย์ในรายละเอียดของแง่มุมเหล่านี้ ไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปคิดว่าข้อผิดพลาดทางการแพทย์นั้นง่ายมากจนสามารถตำหนิได้ว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของแพทย์โดยสิ้นเชิง ไม่มีหมอคนไหนยอมให้ตัวเองประมาทได้แต่เทคโนโลยีไม่ดี ยามีเพียงสองคำเท่านั้นเทคโนโลยีเทคโนโลยีเท่านั้นที่เป็นกษัตริย์ มันไม่ถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้ทารกในครรภ์กลับมาอีกครั้ง มือของซ่งซูหลินเพียงลำพังทำไม่ได้ซี่หวันหญิงช่วยจับทารกในครรภ์ด้วยมือทั้งสองข้างและดึงมันขึ้นมาไม่เพียงเท่านั้นเธอยังต้องสัมผัสสายสะดือที่ตกลงมาด้วยมือเดียวและจับมันอย่างแรง ในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างทั้งสองจะทิ้งแม่ไปเปิดประตูให้คนข้างนอกได้ยังไง เมื่อได้ยินคนข้างนอกตะโกนให้เปิดประตูคนหนุ่มสาวทั้งสองก็เหงื่อออกมากแล้ว ฉันควรทำอย่างไรดี มือของหลี่ควายเอียนจับเสื้อผ้าของหลินเฮาไว้แน่นอีกครั้งกลัวเกินกว่าจะลืมตาและซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเพื่อนร่วมชั้น ตราบใดที่เขาจำฉากที่เขาเห็นในใจได้ร่างกายของเขาก็รู้สึกไม่สบายตัวและดูเหมือนจะสั่นสะท้าน เมื่อมองดูหลินเฮาที่ประหม่ามากเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับคำวิงวอนของหลี่ควายเอียนเพื่อปลอบใจ คุณซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงานในแผนกสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยามาถามฉัน ใครปลอบใครซึ่งไม่ควรเป็นคุณเพื่อนร่วมชั้นหลี่ควายเอียนที่ปลอบเพื่อนร่วมชั้นหลินเฮาด้วยการพูดเทคนิคสองคำเพื่อพิสูจน์ว่าสถานการณ์ไม่ได้เลวร้าย ไม่ฉันไม่เห็นหลี่ควายเอียนส่ายหัวอย่างแรง การผดุงครรภ์ท่าก้นก็เหมือนกับเหตุผลที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ในห้องคลอดสมัยนี้หาดูได้ยาก เขาเป็นนักศึกษาแพทย์ตัวเล็กๆเช่นหลี่ควายเอียนเขาใช้เวลาสั้นๆในแผนกสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา ไม่ต้องพูดถึงการพยาบาลผดุงครรภ์ในก้นนักศึกษาแพทย์มีระยะเวลาฝึกงานสั้นและโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาจะเรียนรู้กรณีทั่วไป หากต้องการดูกรณีที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักต้องอาศัยโชคลาภครั้งใหญ่ เมื่อฟังเหตุผลของหลี่ควายเอียนหลินเฮาก็พูดในลำคอ มันจบแล้วจริงๆซี่หวันหญิงนักเรียนหญิงในชั้นเรียนของพวกเขาและซ่งซูหลินจากไปตู้ ไม่น่าจะเจอกรณีเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยทุกคนเข้ามาและเห็นทั้งสองคนราวกับทำอะไรไม่ถูกพยายามจะอดทนต่อไป ฉากที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นเหมือนหนังสยองขวัญไปสักหน่อย มองเห็นได้เลือนลางว่าก้นและน่องเล็กๆข้างเดียวของทารกดูเหมือนจะติดอยู่กลางช่องคลอดของมารดาและไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เขาจะไม่บีบเด็กจนตายทั้งเป็นหรอกหรือคุณบอกว่าน่ากลัวหรือเปล่า เสียงคอของหลินเฮากลิ้งไปพร้อมกับเสียงพูดที่น่ากลัวของหลี่ควายเอียนข้างหลังเขาหัวใจของทั้งคู่แทบจะกระโดดออกจากลำคอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีครูอยู่ด้วยนักเรียนปัจจุบันมองดูครูใหญ่เพื่อให้กำลังใจตัวเอง มีบอสใหญ่และพวกเขาสามารถจัดฉากได้ซ่งซูหลินและซี่หวันหญิงคิดเช่นเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงเชื่อว่าตราบใดที่ครูพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนเขาตลอดทางเขาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้จนกว่าครูจะเข้ามาอย่างแน่นอน เร็วเข้าเร็วเข้าเหลาตู้ หมอถังซึ่งโล่งใจก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนอย่างเร่งรีบกระแทกกล่องยาที่เขานำมาไว้ที่โต๊ะในห้องนอนและเปิดฝากล่องยาอย่างรวดเร็ว คนรอบข้างมองดูและเห็นว่าด้านบนของกล่องยาของตระกูลตู้คือครีมที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วห่อด้วยถุงพลาสติกฆ่าเชื้อแบบใช้แล้วทิ้งพยาบาลแผนกฉุกเฉินที่ตามมาอุทานทันที สิ่งที่พวกเขานำมาจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนั้นมีความสมบูรณ์และเป็นมืออาชีพในด้านสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาน้อยกว่าตู้ยาของตระกูลตู้มาก ถุงมือ ตู้ไห่เว่ยออกคำสั่งด้วยเสียงที่มั่นคง ในเวลาเดียวกันเขายืนอยู่ด้านหลังซ่งซูหลินเพื่อสังเกตสถานการณ์ของทารกในครรภ์และช่องคลอดของมารดาด้วยสายตาที่สงบ จากนั้นจึงกวัดมือทั้งสองข้างของซี่หวันหญิงที่พยุงทารกในครรภ์เพื่อตัดสินสถานการณ์อย่างแม่นยำ ยิ่งสถานการณ์เร่งด่วนยิ่งต้องใจเย็น ตามมาด้วยรัศมีอันใหญ่โตของหัวหน้าสูตินรีเวชซึ่งปราบปรามกลางสนาม และการปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุก็ดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบและเป็นระเบียบ ด็อกเตอร์ถังร่วมมือกับสามีเพื่อหยิบถุงมือปลอดเชื้อออกมา ในกรณีฉุกเฉินตู้ไห่ไว้เพียงเช็ดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อสวมถุงมือและเตรียมพร้อม หมอถังตะโกนบอกนักศึกษาแพทย์สองคนที่ยืนอยู่หน้าประตู ไปเอาน้ำร้อนมา เมื่อได้รับคำสั่งจากอาจารย์หลินเฮาและหลี่ควายเอียนก็รีบไปที่ห้องน้ำและห้องครัวตามลำดับ ลี่เฉิงหยวนหยิบหูฟังของแพทย์ออกมาและพยาบาลก็ก้าวเข้ามาช่วย คว้ามือซ้ายของแม่พยาบาลก็ค้นหาหลอดเลือดดำของแม่เพื่อสอดเข็มสำรองเป็นประจำ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยต้องฉีดยาและดันยาอย่างกระทันหันไม่สามารถเข้าถึงทางหลอดเลือดดำได้เมื่อผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะช็อกเขาไม่สามารถหาเส้นเลือดได้ สูติแพทย์เป็นผู้รับผิดชอบในการคลอดบุตร และหลี่เฉิงหยวนแพทย์หัวใจก็เตรียมพร้อมที่จะตรวจดูสภาพหัวใจของมารดาตามคำแนะนำของฟู่ซินเอียง เขาใส่ที่อุดหูของหูฟังของแพทย์ไว้ในหูและเมื่อเขาวางหูฟังไว้ด้านหน้าผนังหน้าอกของผู้ป่วยเพื่อฟังเสียงหัวใจและปอดเขาก็พบว่าร่างกายของผู้ป่วยสั่นไปหมด เส้นนี้ตียาก พยาบาลพูดอย่างกังวลหลังมือคนไข้สั่นกลัวเข็มจะทะลุเส้นเลือดทันที หมอหลี่คุณได้ยินผมไหม หลี่เฉิงหยวนเรียกความสนใจของหลี่เสี่ยวปิงเพื่อลดความตึงเครียดจากนั้นเห็นว่าเสียงของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นอากาศและหลี่เสี่ยวปิงไม่ได้ยิน นี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการปฏิบัติต่อเพื่อนของคุณเพื่อนร่วมงานรู้ถึงจุดแข็งของเพื่อนร่วมงานดีที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองยังเป็นเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลเดียวกันและพวกเขารู้จักกันดีหลี่เสี่ยวปิงรู้ดีว่าหลี่เฉิงหยวนอยู่ในระดับเทคนิคเท่าใดหลี่เฉิงหยวนซึ่งไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งมาเป็นเวลานานมีสภาพแย่กว่าสามีของเธอและฟู่ซินเอียงมาก บางทีในหัวใจของผู้ป่วยทั่วไปหลี่เฉิงหยวนค่อนข้างน่าเชื่อถือในฐานะแพทย์แต่ในใจของหลี่เสี่ยวปิง เขาไม่ใช่คำพูดของเขาจากหลี่เฉิงหยวนไม่สามารถเข้าสู่หัวใจของผู้ป่วยได้ในขณะนี้หลี่เฉิงหยวนคิดว่าฟู่ซินเอียงต้องไม่คาดหวังสถานการณ์เช่นนี้ เพื่อสิ่งนี้เขาจึงต้องเชิญคนตัวใหญ่คนอื่นๆมาช่วยรักษาหัวใจของผู้ป่วยให้มั่นคง ตู้ไห่เว่ยยุ่งอยู่กับการ เกาหยงเข้ามายืนอยู่ข้างตู้ไห่เว่ยและติดตามอย่างใจจดใจจ่อเพื่อตรวจสอบสภาพของทารกในครรภ์ หากเด็กไม่สามารถออกจากมาได้ไม่เพียงแต่เด็กจะเกิดอุบัติเหตุเท่านั้น แต่แม่ก็จะเกิดอุบัติเหตุด้วยศพหนึ่งและสองชีวิตอยู่ในสูติศาสตร์ก็เพราะเหตุนี้ ภรรยาของเพื่อนร่วมชั้นเก่ามีปัญหาในการคลอดบุตรในบ้านของเขาและเขาพูดไม่ออก เกาหยงเกาหยง หมอถังเรียกหาเขาสองครั้งเพื่อเตือนเขา หลังจากได้รับสายตากวักมือเรียกของด็อกเตอร์ถังแล้วเกาหยงก็หันกลับมาและเห็นสีหน้าของแม่ ผิวหนังที่ด้านหลังของแขนและมือของหลี่เสี่ยวปิงดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีมันเทศ ไม่ใช่เพราะขาดออกซิเจนแต่เกิดจากการเป็นตะคริวที่มือและเท้าเมื่อเขาหยิบของที่แข็งเกินไปพยาบาลก็คอยเรียกเข็มเข้าไป ในกรณีของการคลอดบุตรสาเหตุแรกอาจเป็นเพราะอาการปวดท้องจากการหดตัวของมดลูกรุนแรงเกินไป ในระหว่างกระบวนการบังคับให้อดทนต่อการเผชิญหน้าผู้เป็นแม่จะรู้สึกกังวลมากเกินไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เกิดแรงมากเกินไปและตัวสั่นประการที่สองสำหรับคุณแม่บางคนการมีลูกรู้สึกเหมือนกำลังถ่ายอุจจาระ มันไม่เรียบและไม่สามารถดึงออกได้อุจจาระถูกอุดตันตรงกลางและเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่หรือตาย คนเป็นแม่เจ็บปวดยิ่งกว่าการตายร้อยครั้งเสียอีกประกอบกับความเจ็บปวดจากการบีบตัวของมดลูก มันกวาดไปทั่วร่างกายของแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบและแม่ก็ถูกย่างบนตะแลงแกงเหมือนตกสู่นรกแห่งชีวิต ถ้าไม่ใช่เพราะทารกถ้าพูดตามตรงใครล่ะจะเต็มใจอดทนต่อช่วงเวลาที่ยากลำบากและเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของพวกเขา จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบรรเทาสถานการณ์ดังกล่าวได้ ก่อนอื่นคุณแม่จะต้องผ่อนคลายและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อย่าฟุ้งซ่านกับความเจ็บปวด โรคนี้ชอบฆ่าผู้ป่วยแบบนี้และผู้ป่วยจะต้องปฏิบัติตามหลักวิทยาศาสตร์และเข้มแข็งไม่เช่นนั้นเขาจะติดกับดักโรคอย่างสมบูรณ์ ความเข้มแข็งของผู้เป็นแม่ขึ้นอยู่กับกำลังใจของเธอเองคุณแม่บางคนไม่มีกำลังใจจริงๆตัวอย่างเช่นแม่ครั้งแรกซี่หวันหญิงพบกันในห้องคลอดไม่สามารถใช้กำลังของเธอได้และเกือบเสียชีวิตกลางคัน ดังนั้นหากแพทย์โดยทั่วไปพบว่าอาการของมารดาไม่สามารถแก้ไขได้อาจทำได้เพียงใช้ยาชา เพื่อดึงการผ่าตัดคลอดเท่านั้นหากระยะที่สองของการคลอดนานเกินไปทารกจะตายได้ เพื่อให้ความคิดของแม่สงบลงได้ดีที่สุดควรมีญาติสนิทหรือคนที่แม่ไว้วางใจมากที่สุดมาติดตามแม่เพื่อให้แม่มีความมั่นใจเพื่อที่แม่จะได้ฟังคำพูดของเธอ ด้วยเหตุนี้บางครั้งแพทย์จึงสนับสนุนให้สมาชิกในครอบครัวร่วมคลอดบุตรด้วย สู่หุยชางเพื่อนร่วมชั้นเก่าไม่อยู่ที่นี่เกาหยงเข้ามาแทนที่เพื่อนร่วมชั้นเก่าของเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำยืนอยู่ข้างเตียงของผู้ป่วยแล้วกระซิบว่า เสี่ยวปิงเสียงของเขาไม่เหมือนหลี่เฉิงหยวนและหลี่เสี่ยวปิงก็รีบหันศีรษะไป หมอถังเห็นสิ่งนี้และคิดกับตัวเองว่าสมควรที่จะเรียกหาเกาหยงและโชคดีที่เกาหยงอยู่ที่นี่ อย่าดูแคลนเกาหยงซึ่งเป็นเพียงศัลยแพทย์ทางระบบประสาทดูเหมือนว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคนไหนเขาก็สามารถทำให้จิตใจของผู้คนสงบลงได้ตราบเท่าที่เขายังอยู่หลี่เสี่ยวปิงไว้วางใจเกาหยงเป็นอย่างมากและรู้ดีว่าแพทย์ที่ดีมีความสามารถจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาผู้ป่วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่ากลัวไม่ต้องกังวล เกาหยงพูดกับหลี่เสี่ยวปิงสั้นๆและหนักแน่นว่า ผมจะอยู่ที่นี่กับคุณจนกว่าซูฮุยซางจะกลับมา เมื่อได้ยินคำพูดของเขาน้ำตาก็ไหลออกมาในดวงตาของหลี่เสี่ยวปิง คุณร้องไห้ทำไมคุณต้องสร้างความแข็งแกร่งในตอนนี้ จากนั้นคุณตู้จะสอนให้คุณออกแรงก่อนที่จะออกแรงมากขึ้นคุณควรผ่อนคลายก่อน เกาหยงกล่าวอย่างเคร่งขรึมและทุกประโยคมีความจำเป็นสำหรับผู้ป่วย เร็วเกินไปออกแรงมากเกินไปช่วงนี้พลังงานหมดไปหมดจะทำอย่างไรเมื่อแม่ต้องผลักลูกนี่เป็นข้อผิดพลาดที่คุณแม่หลายคนชอบทำเวลานี้ใครๆก็อยากพูดเรื่องจริงจังเช่นเทน้ำเย็นใส่หัวแม่เพื่อปลุกสมองแม่ อย่าตำหนิแพทย์และสมาชิกในครอบครัวที่มากับการคลอดบุตรด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในบางครั้งจริงๆแล้วทุกคนต่างวิตกกังวลและหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในไม่ช้า โดยเฉพาะในสถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัดคลอดได้จึงได้ แต่สู้จนตายในเวลานี้หากแม่ไม่ให้ความร่วมมือแพทย์จะฟื้นฟูสถานการณ์ได้ยาก หลังจากเกาหยงพูดไม่กี่คำหลี่เสี่ยวปิงก็ตระหนักว่าสถานการณ์ตรงหน้าเขาส่วนหนึ่งมีความผิดและจิตใจของเธอก็ปลอดโปร่งขึ้นมากในทันที หายใจเข้าและหายใจออก เกาหยงอยู่ข้างๆเธอแนะนำให้เธอปรับการหายใจให้กลับสู่จังหวะการหายใจปกติเหมือนผู้ช่วยสูติแพทย์ ลมหายใจลมหายใจลมหายใจผ่อนคลายผ่อนคลายอีกครั้งไหล่ของหลี่เสี่ยวปิงทั้งสองข้างคลายออกอย่างช้าๆมือของเธอเริ่มนุ่มนวลและแขนและนิ้วที่สั่นเทาก็ค่อยๆหยุดลง พยาบาลคว้าโอกาสนี้โดยวางเข็มบนหลังมือแขวนขวดน้ำตาลและเกลือแล้วหยดในอัตราที่ช้าที่สุดเพียงเพื่อให้ฉีดเข้าเส้นเลือดดำได้ หลี่เฉิงหยวนวางหูฟังไว้บนหัวใจของผู้ป่วยอย่างระมัดระวังเพื่อฟังอัตราการเต้นของหัวใจและเสียงของหัวใจเฉพาะการฟังแต่ไม่ได้พูดเพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นอารมณ์ของมารดา ถูกต้อง มือของเกาหยงคลายไหล่ของแม่อีกครั้งหันกลับมาและถามน้องชายสองคนที่กำลังจะไปเอาน้ำร้อนสำหรับผ้าร้อนมาช่วยหลี่เสี่ยวปิงเช็ดเหงื่อเย็นบนใบหน้าของเธอหลี่ควายเอียนและหลินเฮากลับมาที่ห้องและด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อยพวกเขาจึงนำอ่างน้ำลงมาที่พื้นข้างๆพวกเขา พวกเขาทั้งสองวางมือทั้งสี่ลงในอ่างถูผ้าเช็ดตัวและบิดผ้าเช็ดตัวและอดไม่ได้ที่จะสั่นในใจ สถานการณ์ณที่เกิดเหตุแบบนี้เป็นเรื่องยากที่นักศึกษาแพทย์จะพบเห็นในวันธรรมดามันเหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะ ได้เลยพี่ชาย หลินเฮารีบยื่นผ้าร้อนที่บิดเกลียวให้พี่ชายเกา เกาหยงหยิบผ้าเช็ดตัวที่น้องชายของเขามอบให้และมองอย่างมีความหมาย ใบหน้าของหลินเฮาแดงขึ้นเมื่อเห็นตาของพี่ชายและเขาก็ละอายใจมาก เขาต้องคิดว่าเมื่อไหร่เขาจะหยุดตื่นตระหนกไม่สามารถสงบได้เท่ากับพี่ชายอย่างน้อยก็ควรเหมือนกับเพื่อนร่วมชั้นซี่ใช่ไหม ไม่เพื่อนร่วมชั้นซี่เป็นทางเลือกหนึ่ง ผู้อาวุโสหวงก็ดูสับสนเล็กน้อยเช่นเดียวกับพวกเขา ผ้าเช็ดตัวของเกาหยงเช็ดเหงื่อบนใบหน้าของแม่และดวงตาข้างหนึ่งของเขามองไปที่บุคคลที่ตรงกันข้ามในแนวทแยง